พอให้เธอชื่นใจ
มันสวนแม่มันสวนนะ
หากความจริงที่เจอมันเลวร้ายแค่ไหน พรุ่งนี้ต้องเป็นอะไร
ฉันรักได้เพียงแค่เธอเอ้ย เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
มันไวกว่าวะ
อ่ะอันนี้เราแข่งไหวพริบปฏิทาน
ปฏิภาณ
ปฏิทาน ดีมากดีมากดีมาก
ครับก็ฝากเพลงเผื่อลืมไว้ด้วยแล้วกันนะครับอย่าลืมพวก่เราไง
ไม่ใช เผื่อลืมอย่าลืมพวกเราเผื่อลืมเป็นของพี่ว่านใช้
ใช่ ใช่ One Two Three Soul
ใช่ one two three so
เรามาร้องซะเซเลย
one เป็น one two three แล้วเซลงไปเลย
ไม่เห็นจะฮาเลยอ่ะ
<laughs> โอเค
ครับ
วันนี้หมดหน้าที่ของพวกเราแล้วจริงๆนะครับผมเพลงเผื่อลืมก็เป็นเพลงสุดท้ายที่ตั้งใจจะมอบให้ทุกๆคน
ใช่ครับใช่ ฮะ อะไรนะครับ อยากฟังอีกเหรอครับ
ฟังอีกใช่ไหม
ทำไงดีอะ
อยากฟังอีกไม่ยากครับผม
จ้างพวกเรานะครับงานใหม่
ใช่ จริง
ฮะ
อยากฟังเพลงแต่งเร็วอ่ะ
ร้องไงวะร้องดิ
คิดถึง
ไม่มีเพลงใหม่
เอ้ยไอ้นี่อยู่เป็นไหมมาเอาดิเอาดิ
ชัดเจนแค่ไหนเธอจะรู้ไหม
นิสัยไม่ว่าฉันและเธอจะเจอเรื่องราวเฮ้ยมึงร้องได้วะ
โอ้โห ที่ อ้าวร้องได้ดิ
แม่งเอาไปประกอบซีรีส์แล้ว
ได้เจอแน่นอนครับเร็วๆนี้กับเพลงนี้ของมาริว
ครับผม ใช่ครับมีทั้งเพลงผมนะครับสองเพลงเลยนะครับที่ร้องในนี้แต่งเองอะไรเอง
ครับผม
ก็ไม่ได้ตังค์นะฮะ
<laughs> บ้ามี
ไม่เราขายผลงานก่อนช่วงนี้แล้วก็ฝากซีรีส์ของเราด้วยครับผมเกาะคนกล้าเกมล่าฝันนะฮะ
ใช่แล้วครับใกล้จะ on air แล้ว
ใช่ครับผม
เดือนมีนานี้นะครับผมได้รับชมกันแน่นอนนะฮะ
ใช่ แล้วก็ได้รู้แน่ว่าใครเป็นพระเอกนะฮะ
ใช
ตอนนี้มันอาจจะเปลี่ยนแปลงกันได้นะครับระหว่างผมกับพี่แม็กเอ้ย
่
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
พระเอกไม่สำคัญแล้วถ้างั้นนะใครเป็นนางเอกสำคัญสุด
ใครเป็นนางเอกวะ เรื่องนี้ใครเป็นนางเอกอยากรู้
ก็อาจจะเป็นพลอยใสหรือไม่ก็พี่เมย์อะ
อ๋อจูนเป็นนางเอกไม่ได้เหรอ
ฮะ
จูนเป็นนางเอก
จูนเป็นนางเอกได้เหมือนกันแต่เป็นนางร้ายดีกว่า
น้องอะมันหน้าตาไม่ดีแต่จิตใจมันดีเว้ยเบนซ์เข้าใจป่ะเออ
ถูกต้อง
เหมือนมึงอะหน้าตาไม่ดี แต่เป็นคนดีก็พอละ
อ่ะวันนี้ขอบคุณทุกๆคนมากๆจริงๆนะครับผม
ครับผมครับถ้าเกิดว่าทำผิดพลาดประการใดก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม
ขอ เช้าใช่ฮะ ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ปีหน้าห้ามลืมกันนะครับ
ครับ ไม่ลืมแน่นอนครับ
ส่วนวันนี้ใครต้องการจะถ่ายรูปนะครับผมเรามีเวลาให้ทุกๆคนก็คือให้รวมกลุ่มกันมาเลยเป็นกลุ่มไหนเราจะยืนอยู่บนเวทีนี้แล้วก็ทยอยเลยกันมาเลยครับกลุ่มละที
ครับผม กลุ่มเอ้ยกลุ่ม ทีละกลุ่มที่วะ
อ๋อ โอเค
กลุ่มละทีเหนื่อยมากเลยนะเว้ย
อันนี้ไม่รู้จริงๆว่ากลุ่มหนึ่งมีกี่คน ถ้ากลุ่มใหญ่ก็เหนื่อยหน่อย
ใช่ แล้วแต่ละ
ไปถึงถ่ายรูป
ใช่ไงแต่ละคน นะโอเค วันนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมนะ
ครับขอบคุณทุกคนมากครับวันนี้สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมเจอกันปีใหม่ครับ สวัสดีครับ